So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 483 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 483 วันนี้ก็คือ ขยี้โมเมนต์ของไบรท์วินในงาน Lazada 66 WOW Festival ค่ะ ค่ะ คลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ มาค่ะทุกคนสำหรับใครที่รอโมเมนต์ของไบรท์วินกันอยู่ มามุงที่คลิปนี้เลยค่ะ เพราะวันนี้ไบรท์วินมีงานคู่กันแล้วหลังจากที่ห่างหายจากการออกงานคู่กันมานานมาก คือวันนี้น้องทั้งคู่มีไปออกงานของ Lazada 66 WOW Festival นั่นเองค่ะทุกคน คือวันนี้น้องทั้งคู่มีไปออกงานของ Lazada 66 WOW Festival ร่วมกับเหล่าดาราศิลปินอีกมากมายนั่นเองค่ะ คือจริงๆ ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังหรอกนะคะ ว่าเขาจะมีโมเมนต์กัน เพราะคู่อื่นเข้ามากันแบบเป็นคู่ แล้วก็ได้อยู่ทีมเดียวกันสีเดียวกัน แต่คู่ชิปของอีฉันอยู่กันคนละทีมและคนละสีเลยจ้าแม่จ๋าอีฉันก็เลยไม่ค่อยคาดหวังสักเท่าไหร่ แต่ขอแค่ได้เห็นพวกเขาออกงานร่วมกัน มันก็ทำให้พวกเราชาวด้อมชุ่มชื่นหัวใจแล้วว่าไหมคะทุกคน ค่ะวันนี้เจ้าคนน้องอยู่ทีมพิงก็มีออกมาร้องเพลงของตัวเองไป2เพลงค่ะทุกคน เพลงแรกก็คือเพลงเริ่มใหม่นั่นเองค่ะ ค่ะและอีกเพลงก็คือเพลง 10 Years Later นั่นเองค่ะทุกคน
จะตัวติดเธอไม่ว่าเธออยู่ที่ใดถึงเธอเบื่อเธอก็ห้ามไปรักใคร รักกันแล้วเธอก็ห้ามมาเปลี่ยนใจ อยู่ด้วยกันไปนานๆอย่าเปลี่ยนไป
ค่ะส่วนเจ้าคนพี่อยู่ทีมบลูก็มีออกมาร้องเพลง My Ecstasy ของตัวเองด้วยนะคะ
เพียงในตอนนี้เธอคือ my life I promise you that nobody can take you เธอก็รู้ว่าฉันนั้นพร้อมรับที่สุดสู้ที่โลก
แล้วก็มีออกมาร้องเพลงคู่กับอิงค์วรันธรด้วยค่ะทุกคน คือดูตั้งแต่หัวค่ำจนถึงดึกอีฉันก็ยังไม่เห็นพวกเขาได้ออกมาร้องเพลงคู่กันสักที จนอีฉันเริ่มทำใจแล้วล่ะค่ะ ว่าวันนี้สงสัยจะไม่ได้เห็นลูกๆขึ้นโชว์ด้วยกันแล้วแน่ๆ แต่พอเขาบอกว่าถ้าทีมไหนมี fan club คอมเมนต์โหวตให้เยอะ ก็จะสามารถเลือก steal ทีมฝั่งตรงข้ามให้มาอยู่ทีมตัวเองได้ อีฉันก็เริ่มมีหวังอีกครั้งค่ะคุณขา และพอผลสรุปว่าทีมบลูเป็นฝ่ายชนะ และลูกชายอีฉันจะได้เลือกว่าจะ steal ใครในฝั่งตรงข้ามให้มาอยู่ทีมตัวเอง อีฉันก็มั่นใจทันทีว่าลูกจะต้อง steal เจ้าคนน้องมาแน่ๆ ค่ะ และลูกชายฉันแกก็โชว์ร้องเพลง Saturday Night เพื่อที่จะเปิดเผยว่าตัวเองจะ steal ใคร และแล้วความฝันของสาววายด้อมไบรท์วินก็เป็นจริงค่ะทุกคน ตอนที่ลูกชายฉันกำลังร้องอยู่ แล้วก็พูดขึ้นมาว่าขอต้อนรับวินเมธวินครับ อีฉันคือกรีดลั่นกันเลยทีเดียว และพอเจ้าคนน้องเดินร้องเพลงออกมาพี่แกก็เดินไปรับน้อง และเดินไปจับมือกับน้องทันทีเลยล่ะคะคุณขา
ขอต้อนรับวินเมธวินครับ
It's a Saturday night ใช่เว ด้วยกันไม่เราได้คุยกันมากกว่านี้
แล้วทุกคนดูภาพนี้สิคะ อีฉันดูแล้วเขินมาก เขินที่เขากุมมือกัน แล้วนิ้วเจ้าคนน้องก็มีแหวนเพชรที่คนพี่ซื้อให้อีกด้วย คือภาพนี้มันโคตร feel แฟนเลยล่ะค่ะทุกคน โอ้ยตายตายเจ้าคนน้องมาร้องเพลง มาดูแมวดำน้ำทำกับข้าวบ้านเราไหมของคนพี่ แถมมาร้องคู่กันกับคนพี่บนเวทีที่เป็นงานใหญ่แบบนี้อีกด้วย ช่างเป็นฝันที่ไม่กล้าฝันจริงๆค่ะทุกคน คือมันนานมาก นานมากจริงๆที่พวกเราไม่ได้เห็นพวกเขาร้องเพลงอยู่บนเวทีเดียวกัน ที่สำคัญเพลงที่ร้องคู่กันไม่ใช่เพลงของคนอื่นนะคะ แต่เป็นเพลงของคนพี่อีกต่างหาก แล้วพอพวกเขาร้องคู่กันก็ทำให้เพลงน้องแมวเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่เพราะมาก และละมุนหูสุดๆ เพราะเสียงของคนพี่ก็นุ่มๆ เสียงของคนน้องก็หวาน พอเอามารวมกันมันก็เลยกลายเป็นเวอร์ชันที่หูเคลือบทองจริงๆ ว่าไหมคะทุกคน แล้วยิ่งท่อนที่ร้องว่าให้เราได้คุยกันมากกว่านี้ เสียงดนตรีมันเงียบลงพอดีทำให้เราได้ยินเสียงของพวกเขาประสานกันอย่างชัดเจน และกังวานมากๆเลยล่ะค่ะ
ใช้เวลาด้วยกันไม่ให้เราได้คุยกันมากกว่านี้
มันเหมือนพวกเขากำลังสื่อสารกันอยู่สองคนว่าอยากมีเวลาคุยกันมากกว่านี้ยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะทุกคน โอ้ยไบรท์วินก็คือไบรท์วินจริงๆ ต่อให้ร้องเพลง entertain คนดูอยู่คนละฝั่ง ไม่ต้องยืนใกล้กัน แต่เคมีของพวกเขามันก็ยังคงชัดเจนและเหมือนเดิมจริงๆว่าไหมคะ คือพอเห็นพวกเขาอยู่บนเวทีเดียวกันปุ๊บ ความสุขความทรงจำเก่าๆมันก็ได้ย้อนกลับมาทันทีเลยเนาะทุกคน แล้วไม่รู้ว่าพวกเขาไปฝึกร้องเพลงนี้ด้วยกันตอนไหนนะคะ แต่พี่ชมมั่นใจว่าเจ้าคนน้องจะต้องร้องได้ทั้งเพลงแน่ๆ เพราะขนาดไม่ใช่ท่อนของตัวเองนะ เป็นท่อนของคนพี่ แต่น้องก็ยังร้องคลอไปกับพี่ได้ แหมไปแอบซุ่มซ้อมให้กันมาหรือร้องได้ตั้งแต่ก่อนพี่จะปล่อยเพลงกันแน่จ้ะพ่อ เพราะเวลาพี่เขาออกเพลงใหม่หนูก็จะเป็นคนได้ฟังเป็นคนแรกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เบื้องหน้าเงียบแต่เบื้องหลังแอบเจอกันอยู่บ่อยๆหรือเปล่าเอ่ยค่ะตอนร้องเพลงจบเจ้าคนน้องจะเดินไปลงอีกฝั่ง แต่เจ้าคนพี่ก็เดินไปตามน้องบอกให้น้องมาลงฝั่งเดียวกันกับตัวเอง เจ้าคนน้องก็ทำมือเหมือนจะถามคนพี่ว่าผมต้องลงฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ แต่คนพี่บอกว่าฝั่งนี้ เจ้าคนน้องก็บอกอ๋อโอเค แล้วพวกเขาก็วิ่งดุกๆตามกันลงเวทีไปค่ะทุกคน โอ้ยไม่ว่าจะนานแค่ไหนความห่วงใยใส่ใจน้องของไบรท์ก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงจริงๆ ค่ะ ตอนที่พิธีกรเรียกน้องทั้งคู่ออกมาสัมภาษณ์ เจ้าคนพี่ก็เขินเสียอาการจนพิธีกรยังแซวเลยล่ะคะคุณขา
ไอตอนแรกก็ทำมาเป็นปากแข็ง
ใช่
ลองเพลงอยู่ เลือกกันเองซะงั้น
โอ้ ถามวินดีกว่าวินครับรู้สึกยัง
จ้ะ
ครับ
ไงบ้างลูกโดน steal มา
โอ้ดีใจมากๆครับจริงๆก็คือไม่มีโอกาสได้ร้องเพลงกับพี่ชายมาตั้งนานครับผม แต่ว่า
เอาแต่จริงนะไม่เห็นร้องคู่กันมานานแล้ว
ได้
ใช
นะ
่
ได้นานมากครับนานมาก
ครับ
ครับ ไบรท์ล่ะครับรู้สึกยังไงบ้างกับเพลงเมื่อสักครู่นี้ครับ
ดีครับ ดีเลย ค่อนข้างดีฮะ
ทำไมต้องเขินด้วย
พี่อะทำไมต้องเขินด้วย
อะไรนะ
ผม
เธอ ฉันเห็นเธอสองคนฉันเขินเป็นธรรมดาจ้า
เออ
แต่เธออ่ะไม่ควรเขินกันแล้วจ้า
ชอบ เจงถูกต้อง ไม่แต่วันนี้มันเหมือนเป็นทีมเดียวกันแล้วป่ะตอนเนี้ย
ใช
ไม่จริง
เนาะ
ๆ ผมว่า
่
อย่างที่เราบอกมันคือเราคือ Lazada Family แหละจริงๆ ทุกคนคือเรามาที่นี่จุดประสงค์เดียวกันคือเราอยากให้ทุกคน
ใช่
ถูก
ที่นี่มีความสุขไปด้วยกันอยู่แล้วงั้นเรายกเลิกเลิกทีมเลยไหมแล้วเรารวมกันเลยได้ไหม
ได้เรารวมเลย
ผมว่า
เออ
ลูก
ได้ ดังนั้นตอนนี้
รวมเลย
เนาะ
งั้นเดี๋ยวเราลงไปเปลี่ยนเสื้อด้วย
ขอเสียงทีม Lazada จ้า
เออ
อาจารย์คนน้องก็บอกว่าดีใจที่ได้มาร้องเพลงกับพี่ชาย ส่วนคนพี่ก็เขินแต่พยายามเก็บอาการเอาไว้อยู่ เก็บอาการยังไม่พอนะคะ ยังมีถามพิธีกรเสียงดังว่าทำไมต้องเขินด้วย เพื่อกลบเกลื่อนความเขินของตัวเองซะอีก โอ้ยเวลาออกงานกับน้องทีไร ดูไม่เป็นตัวของตัวเองเลยนะพ่อ เสียอาการจนเก็บทรงไม่อยู่กันเลยทีเดียว หนูรู้ไหมลูกว่าพี่น้องกันเนี่ย เวลาโดนชงเขาจะไม่เขินกันนะแต่หนูคือเขินจนเสียอาการทุกรอบเลยจริงๆ ค่ะตอนที่ลงจากเวทีไปแล้วพวกเขาก็ได้ไปยืนดูเดอะทอยร้องเพลงบนเวทีกันด้วยนะคะทุกคน โอ้ยต่อหน้ากล้องเหมือนห่างแต่หลังกล้องพวกเขาก็คือตัวติดกันตลอดเหมือนเดิมเลยจริงๆ ทั้งไม่ห่างกันทั้งคุยมุ้งมิ้งอยู่ตลอดเลยล่ะคะคุณขาค่ะพอถึงช่วงสุดท้ายของโชว์เจ้าแฝดก็ได้ขึ้นเวทีไปร่วมปิดงานวันนี้กับเพื่อนๆศิลปินด้วยนะคะแล้วตอนจะเดินลงเวทีคนพี่เขาก็มีเกาะไหล่เจ้าคนน้องแล้วคุยมุ้งมิ้งกับน้องใหญ่เลยล่ะค่ะทุกคนแล้วคุยกันไปยิ้มกันไปอยู่สองคนอีกต่างหากเห็นไหมคะความไบรท์วินต่อให้ห่างหายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองนานสักแค่ไหนแต่พวกเขาเจอกันปุ๊บพวกเขาก็จะต่อกันติดและทุกอย่างก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมตลอดเลยถึงบอกไงคะว่าไม่ว่านานแค่ไหนไม่ว่าพวกเขาจะเงียบหายกันไปยังไงแต่ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ยังคงเหมือนเดิมพวกเขายังรักและใส่ใจกันเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงจริงๆค่ะพอจบงานเจ้าคนพี่ก็ได้อัพคลิปนี้ลงที่ Story IG ด้วยค่ะทุกคนแถมคนพี่ยังใส่แคปชั่นว่าดูโอและแท็กเจ้าคนน้องด้วยนะคะตายแต่ตายเขาขิงนาฬิกาคู่กันคะคุณขาคือมันยังไงเหรอคะลูกพอเจอกันปุ๊บก็แรงไม่พักเลยนะไม่เจอกันนานกะจะให้สาววายสำลักความสุขตายกันยกด้อมในวันเดียวเลยเหรอครับ ค่ะพอคนพี่อัพคลิปนี้ลงที่ Story IG เจ้าคนน้องก็ได้มาโพสต์ Story นี้ของคนพี่ไปลงที่ Story IG ของตัวเองด้วยนะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ยพวกหนูก็พร้อมใจกันขิงเกินว่าแต่คราวนี้ใครเป็นคนซื้อให้ใครเหรอครับคนพี่เป็นคนถ่ายคลิปเอามาลงสื่อเพื่อขิงชาวโลกแบบนี้สงสัยเจ้าคนพี่จะเป็นป๋าเปคนน้องอีกแล้วละมั้งทุกคน เดี๋ยวนี้ลูกชายฉันแค่ป๋าหน้าดูคราวก่อนก็ให้ budget น้องไปซื้อทั้งแหวนเพชรทั้งสร้อยอีกตั้งหลายเส้นคราวนี้ก็นาฬิกาคู่อีกแล้วทุกคนดูราคาของนาฬิกาแบรนด์นี้สิคะเรือนละล้านกว่าบาทโอ้แม่เจ้าทำไมรักจะกล้าเปหนักขนาดนี้ไหมคะทุกคนนี้ฉันขอถามหน่อยเถอะตายตายตายราคาขนาดนี้คิดว่าพี่น้องร่วมวงการเขาจะซื้อให้กันเหรอคะแต่ทุ่มหนักขนาดนี้อีฉันเห็นมีแต่แฟนกันเท่านั้นล่ะคะคุณขาโอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงมากแรงเกินแรงจนอีฉันไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือโมเมนต์ของด้อมไบรท์วินคือเหมือนเรากำลังจะขาดใจตายอยู่ท่ามกลางทะเลทรายเพราะหิวน้ำแล้วดันมีฝนตกลงมายังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะทุกคนอาจารย์พอเจอกันปุ๊บก็มีเรื่องให้ชาวด้อมได้หวีดกันแตกแตนเลยนะพ่อนะ ค่ะเจ้าแฝดโพสต์คลิปลงขิงชาวโลกบนสตอรี่ IG แล้ว หลังจากนั้นแม่นมอีทก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ IG ค่ะทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกลงเบื้องหน้า ส่วนแม่นมลงเบื้องหลังอีกที แล้วรูปเบื้องหลังของแม่นมก็ทำให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนว่า เจ้าคนพี่เป็นคนลงมือถ่ายคลิปด้วยตัวเองจริง ๆ จ้าพ่อทั้งถ่ายเองทั้งลงเองนักเลงพอจริงๆ ไม่ค่อยขิงเลยเนาะลูกเนาะค่ะแล้วแม่อีทก็ได้อัพรูปนี้ลงที่สตอรี่ IG ด้วยนะคะ คือแม่อีทแท็กเจ้าลูกชายคนเล็กแล้วใส่แคปชั่นว่า Prada Boy แล้วแท็กเจ้าลูกชายคนโตและใส่แคปชั่นว่า Burberry Boy อาจ้าไม่ใช่แค่นาฬิกาคู่เท่านั้น วันนี้เสื้อพวกเขาก็คู่ด้วยจ้าแม่จ๋าถึงจะเป็นคนละแบรนด์แต่ก็เป็นเสื้อโปโลทั้งคู่ แถมสียังเป็นโทนเดียวกันอีกต่างหาก แล้ววางคู่กันสมกับเป็นเสื้อของ BA 2 แบรนด์ที่เป็นแฟนกันจริงๆ โอ้ my god ด้อมแห้งแล้งมาเกือบ 2 เดือน แต่มาวันเดียวแรงจนสาววายเกือบเอาชีวิตไม่รอดกันเลยทีเดียว ยังค่ะ ยังไม่จบเท่านี้ค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็มีทีมงานคนหนึ่งเขาได้โพสต์รูปนี้ลงที่ Story IG ของเขาค่ะ แล้วเขาก็ใส่แคปชั่นว่า Together with you ด้วยนะคะ ตายแต่ตายถ่ายคลิปกันไปยิ้มกลุ้มกลิ่มกันไปอย่างมีความสุขทั้งคู่เลย คือจะสื่อว่าพวกเขาจะอยู่คู่กันตลอดไปอะไรงี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะ นั่นข้อมือฝั่งนั้นของเจ้าคนน้องก็ไม่ว่างแล้วนี่คะทุกคน ฝั่งหนึ่งมีนาฬิกาคู่ ฝั่งนั้นเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ แต่น่าจะเป็นกำไลเพชรหรือไม่ก็สร้อยข้อมือเพชรแน่ๆค่ะทุกคน โอ้พระเจ้าจอร์จนี่อย่าบอกนะ ว่าเครื่องประดับทั้งหมดบนตัวของเจ้าคนน้อง เจ้าคนพี่เป็นคนซื้อให้อะทุกคน ตายตายตาย ถ้าใช่ทั้งหมดจริงๆเนี่ยอีฉันอยู่ไม่ได้แล้วนะคะทุกคน คือน้องบอกว่าอยากได้อะไรพี่แกก็หามาให้น้องหมดเลยอะไรงี้อาจารย์ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ไม่ต้องชงต้องชิปมาแล้วล่ะค่ะทุกคน ถ้าชัดเบอร์นี้นะ ไม่ต้องชิปให้เหนื่อยแล้วล่ะ รอไปงานแต่งทีเดียวเลยแล้วกัน อ๋อมีหน้าล่ะ ถึงได้เงียบหายกันไป เพราะคู่จริงเขาจะไม่หวานกันออกสื่อ เขาจะหวานกันแค่สองคนมากกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนูลูก พวกหนูจะทำตัวเป็นพายุเฮอริเคนท่ามกลางทะเลทรายกันแบบนี้ไม่ได้ ถ้าพวกหนูกลายเป็นพายุถาโถมมาแบบไม่ทันตั้งตัวแบบนี้ พวกเราชาวด้อมก็มีหวังตุยกันหมดนะสิครับ อีฉันไม่ไหวแล้วล่ะค่ะทุกคน ลูกๆด้อมโน้นก็แรงจนอีแม่ไม่ได้พัก ส่วนลูกๆด้อมนี้พอมาทีก็ทำให้อีแม่หัวใจจะวายตาย หวีดหนักเกินเริ่มจะไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความฟินแตกแตนของไบรท์วินมาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้ถ้าพวกเขามีอะไรฟินๆเพิ่มเติมอีก พี่ชมก็จะแวะมาเล่ามาขยี้ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมต้องขอตัวก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ